วันนี้เราจะพามาดูว่าเราใช้กีตาร์อะไรในการเล่นคอนเสิร์ตกาลครั้งห้าวิลาของอันนี้ฮะ นายพราน ลอล่า
รอแล้ว
อะไรวะ
ข่าวว่าซื้อตัวใหม่เหรอตัวเก่าให้ผมไหม
ได้สิครับ
อ้าวโอ้ยชิบหาย
ก็คือผมมีเบสพี่จำใช้ในคอนเสิร์ตมีสองตัว พี่จำโชว์หน่อยสักนิดนึง
มันมีความแบบเหมือนจะ sparkle น่ะ
อ่าบุ้งฟิ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งหน่อย
นึกออกไหมมันจะ ฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งหน่อย
มีคอมสองเครื่องเพราะอะไร
ตัวนี้กด play ตัวนี้ก็จะ play ด้วยถ้าตัวนี้หยุดตัวนี้ไม่หยุดด้วย
หยุดมัน
ยังไปต่อ
วิ่งต่อนี่คือบอร์ดที่เราใช้ในคอนเสิร์ตกาลครั้งห้านะครับ
สามครับก็สองกว่า
สามล้านใช่ไหมพี่ตรงเขาบอกว่าเขาถูกหวยเขาจะซื้อไว้ร้องคาราโอเกะกับลูกที่บ้าน
เยี่ยมเลย
อันนี้คือมันเอากีตาร์ไปโมมานะครับ ใครที่ซื้อ
ก็ไม่ได้อย่างกูหรอกไอ้ที่ซื้อไปก็ก็ดีนะแต่มันจะไม่ดีเท่ากับกับที่กูเล่น วันนี้นะฮะเป็น vlog ตอนพิเศษนะครับเป็นตอนเฉพาะของเราเองวันนี้เราจะพามาดูว่าเราใช้กีตาร์อะไรในการเล่นคอนเสิร์ตกาลครั้งห้า Tattoo Colour Fest ครั้งนี้นะครับหลายๆคนน่าจะรู้แหละคือประมาณสองปีที่แล้วใช่ไหมครับเรามีทำ collaboration กับ Fender นะครับไอ้ Player Series นะครับหนึ่งร้อยตัวเท่านั้นแต่จริงๆแล้วมันมีหนึ่งร้อยหนึ่งตัวนะมันคือมี number ที่เป็น prototype คือศูนย์ศูนย์ด้วยซึ่งเราครอบครอง อะไร เดี๋ยวผมจะไม่
ชื่นชมไง
ยุ่งเรามีครอบครองไว้คือ number ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์แบบศูนย์ ศูนย์ หนึ่งนะฮะแล้วเราก็เอาไป modify มาทำไมถึงทำแบบนี้ทำไมถึง modify คือว่าเราอยากจะพิเศษแล้วกันจะ modify ให้พิเศษทีต้อง modify กีตาร์ตัวเองทำสนุกสนุกแหละแล้วก็ทำให้มันดีดีขึ้นจากที่ดีอยู่แล้วไปดูแรกดีกว่าน้อง
อะไร
เดี๋ยวหยิบกีตาร์ให้พี่หน่อยตัวตัวนี้ฮะตัวแดงๆที่ห้อยอยู่เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ฮะตัวนี้อ่าครับผมหยิบให้พี่หน่อย
อันนี้เบอร์ศูนย์ศูนย์ป่ะฮะ
อันนี้เบอร์ศูนย์ศูนย์อย่ารู้เยอะให้หยิบไปเฉยฮะ หยิบก็หยิบไปเฉยไม่ต้องมาพูดอันนี้คือ number ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ก็คือเป็น prototype นะครับนี่เขียนไว้อยู่เป็น prototype นะครับ ก็ นำไป modify มาจนเป็นแบบนี้ ก็คือเปลี่ยนภาคไฟฟ้าทั้งหมดนะครับแล้วก็เปลี่ยนอะไหล่บางชิ้นนะครับให้มันเสถียรขึ้น high-end ขึ้นนั่นเองเริ่มที่นี่ดีกว่านี่สังเกตชัดคือปกติแล้วจะไม่ได้เป็นล็อกสายเนาะเป็นลูกบิดตามปกติมาตรฐาน Fender Player Series นะครับอันนี้ก็เปลี่ยนเป็น แบบล็อกสายได้ลูกบิดนี้ก็เปลี่ยนเป็นของโกโตะให้มันเพี้ยน ยากขึ้นนะครับส่วนปิกอัพนะครับชัดๆเลยนะเห็นก็คือตัวสองคู่หน้านี้เปลี่ยนเป็นปิกอัพของยี่ห้อ Suhr นะครับ
ยี่ห้อเดียวกับเบสจัมหรือเปล่า
ใช่ใช่
ยี่ห้อเดียวกัน
ครับรุ่นเอ่อ เอ็ม แอล Michael Landau วี หกสิบ plus ต้อง วี หกสิบ plus ถ้าเกิดว่าไม่พัดจะเป็นยังไง
ไม่พัดก็จะร้อน
นี่ก็จะเย็นขึ้นเสียงมันจะโปร่งสบายขึ้น
อ๋อหน้าที่กูตรงนี้เหรอหน้าที่กูคือมายืนรับมุกมึงเนี่ยเหรอ
ดีไม่ดีนี่ไม่เกี่ยวนะ คือตัวเดิมมันจะใส่กริ้งกรังใช่ป่ะ ตัวนี้จะมีความไม่ได้ ความกริ้งกรังน้อยลง แต่ความแบบย่าน low end ย่านกลางเนี่ยจะมีมวลมากขึ้น ส่วนตัวนี้ ก็เปลี่ยนเหมือนกัน เป็น humbucker นะครับ Suhr เหมือนกัน อันนี้มัน Suhr ทั้งเซตเลยนะครับ เซต Suhr นะครับ เซต Suhr ในเซตประมาณไหน เซต Suhr อันนี้ก็ humbucker อะไรไม่ได้ประมาณนี้แหละจำไม่ค่อยได้ แต่ว่า
Stormtrooper หรือเปล่า
ไม่ใช่อันนั้น Star Wars ครับผม อันนี้ก็ไม่แรงเกินไป ปัดปัดมาแล้วเสียงไม่โดดหมายถึงว่าปัดมาตรงนี้แหละเสียงมันไม่ได้ดังกว่าเพื่อน
นี่ดีกว่า คุณใช้ ช่องไหนมากที่สุด
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือนี่เท่านั้น คือสองอันนี้เสียนี่ไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรเลยแต่ว่าเสียค่าเปลี่ยนสองอันนี้มาด้วย
ไม่เป็นไร โอ้แพงด้วยตัว
เพราะว่าอะไร
เพราะว่ามันจะได้สมบูรณ์ไงไม่สมบูรณ์ก็
อ๋อแต่ไม่ได้ใช้เปลี่ยนเอาเท่
ใช่
เปลี่ยนเอาเซอร์
เป็นเอา แล้วก็ข้างในนะฮะ อันนี้อันนี้ทำบอกก่อนนี่ทำโดยช่างยุคใหม่นะฮะ น้องคุณบอยห้าเก้าคุณบอยห้าเก้าช็อปนะครับ ข้างในเขาก็จะปูฟอยล์ของเขา แล้วก็มีเหมือนกับว่าไข่ใส่ capacitor ไข่ใส่อะไรเงี้ยของตามสูตรเขานะครับ ก็ไปดูในช่องเขาได้ เขาเขาถ่ายไว้แล้ว
เพิ่ม เพิ่มเติมสำหรับคุณใครที่ไปทำกีตาร์คุณบอยห้าเก้านะวันรับกีตาร์นะครับเผื่อเวลาด้วยเพราะว่าไปถึงเนี่ยเขาจะยังไม่ประกอบให้คุณเขาจะให้คุณดูว่าข้างในมันมีอะไรเขาใช้อะไรบ้างโชว์ไงว่าเขาทำทำจริงๆนะด้วยใจ
ครับ ครับ ใช่ อ่า อ่าเขาอยากให้เห็นว่าแบบ
ทำนี่มีข้างในมีอะไรบ้าง
ก่อนเขาเขาภูมิใจไงเขาเขาบอกเออมีนี้นะพี่มีอะไรประกอบมานะครับ
อืม อ่า
ซึ่งก็อ่ามี Pure Tone ก็เป็น Blue Jack ก็เปลี่ยนเหมือนกัน เพราะว่า Blue Jack ไปบ่นให้เขาฟังว่าแบบ
อ่าคือกักคือ
อ่า Blue Jack ไม่ว่าจะมีกีตาร์กี่ตัวมันก็กักเยอะ
กัก
ผมไลน์ไปชมเขาเลยหลังจากที่เล่นมาแล้วสองวัน บอกว่าแบบเฮ้ยเล่นเลย happy เพราะเขาตั้ง touching ได้แบบ
เยี่ยมมากใช่ไหม
ถูกใจมือมากแล้วเราซ้อมอ่ะ ซ้อมแบบช่วงที่ผ่านมาเราซ้อมประมาณแบบสองสามอาทิตย์ใช่ป่ะ
อ่าเขาจะนิ้วแหก
ถ้าไม่ได้ตัวเนี้ยแหกกว่านี้อีก คือตัวนี้มันทำให้มันนิ่มไง
อืม
มันก็เลยซ้อมได้ยาว ก็ให้มีตัวนี้ก็น่าจะบาดเจ็บ ตัวนี้ก็ศูนย์ศูนย์ศูนย์
อ่าอยู่ด้วยกันเลยพี่
ไอ
ส่วนอันนี้คือ
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะฮะให้ดูก่อน
อันนี้ไม่มีโปรโตแล้วนะไม่มีละเพราะเป็นผลิตจริงแล้ว
ข้าง อ่า อันนี้เป็นศูนย์ศูนย์หนึ่งแล้วนะครับอันนี้
ลูกบิดเดิม
เปลี่ยนลูกบิดไม่เดิมอันนี้เปลี่ยนเหมือนกัน
อันนี้เปลี่ยนเหมือนกัน
เชลเลอร์
อารันเชลเลอร์ที่เป็นนักบอล
เยอรม เยอรมนี
อังกฤษ
ไม่แต่นี่ของเยอรมัน
อ๋อจัดงงเลย
อันนั้นของเยอรมันของเยอรมันตอนแรกใส่ของเจฟเบคไปแล้วของเจฟเบคอ่ะมันสีด้านเอ๊ะไม่เข้าสุดท้ายหาจนได้ของเชลเลอร์ก็เลยนานตรงนี้เหมือนกันนะครับต่อมาก็ถึงนี่ฮะ
เยอรมัน ไม่สวย โอ้โห ตัวจุดตรงนี้ที่ทำมาใหม่ใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่ไม่ทำไมมองเลยอ่ะก่อนว่าถ้าเป็นตัวศูนย์ศูนย์ศูนย์เนี่ยคอเดิมๆเลยซาตินด้านๆจับแล้วเหมือนแบบแป้งๆหน่อยอ่ามาจับดู
อ่า
บางคนก็ชอบแบบนี้มือเบสหลายคนชอบแบบนี้นะแต่นี่ผมเอาไปเคลือบมาอยากได้ touching เหมือน American Standard ซึ่งก็นี่เคลือบมาแตกต่างกันเคลือบโดยอาจารย์เชนอาเลเซีย
ครับ
เปลี่ยน fret ด้วย
มาละ เปลี่ยนเฟดใหม่
ถ้าเทียบกันก็คือถ้าเกิดเป็นของตัวนั้นไม่ได้เปลี่ยน fret นะตัวนี้เปลี่ยน
ครับ
fret ให้ขนาดใหญ่ขึ้นให้มันใกล้เคียงกับ American Standard ที่สุด
อ๋อคุณชอบแบบนั้น
ใช่
ชอบเฟดใหญ่หน่อย
ใหญ่หน่อยใช่แต่ก็ต้องแลกมากับการที่สายไม่นิ่มเท่า
แต่คุณชอบขยี้แบบด้วยความรุนแรงอยู่แล้วนี่ ข้ามไปเลยก็ได้เออสำเนียงสำเนียง
สำเนียงสำเนียง สำเนียงอ่าโอเคครับผมเข้าเรื่องได้ยัง
ได้แล้วแล้วก็นี่ปิกอัพ
อ่า
อ่า ปิกอัพหายไปไหนหมดครับเนี่ย
อันนี้โมโดยพี่เอเบสโปรซึ่งแกเป็นคนแบบว่ากวนๆแกเฮฮาหน่อย
ครับ
อ่า
แล้วคุยกันถูกคอคุยไปคุยมาก็ถามว่าน้องรัฐ
อืม
น้องชอบปิกอัพอะไรจะใช้อะไรอะไรเวลาถกกันจะเรื่องในการ modify เอาจริงนะพี่ตอบมันมึงเลยผมใช้แค่เดียวอีกสองอันเสียก็ไม่เป็นไรแล้วทำไมไม่เหลืออันเดียวไปเลยล่ะอ้าวพี่ทำได้หรือเปล่า
อ่า
ได้สิ
เออได้อยู่แล้วถ้าจะเอาทำได้อยู่แล้วผมทำนะพี่ผมเอาจริงนะน้องเอาจริงใช่ไหมลองทบทวนดีๆก่อน <laughs> เราต้องทำยังไงในการแบบว่าให้มันเป็นอันเดียวใช่ไหมก็ต้องตัด
อืม
pickguard ใหม่ต้องมาหา pickguard อันนี้ไปหามาจากโคราชใช่ไปเอามาจากโคราช
ที่ยังไม่ได้เจาะ
ตัดให้เหลือแค่ช่องเดียวเลือกสีที่มันไม่ได้ขาวจั๊ว
สีงา
อ่า
ไอวอรี่
ปิกอัพอันนี้ไม่ได้ใช้ของ Fender นะ ตอนแรกอะสเปคจะเอาของ Fender แต่พี่เขาให้ลองไหมลองให้มันวินเทจหน่อย ก็เลยใช้ปิกอัพของอันนี้ฮะ นายพราน ลอล่า
หล่อ
อะไรวะ
เออ
แล้วก็ pot สังเกต ปกติ ถ้าเป็นรุ่นประมาณนี้จะมีสาม
ครับ
สามปุ่ม
ครับ
ผมก็เลยเหมือนก็ออกแบบใน ใน iPad อะตัดปงตัดแปะดูว่าวางตรงไหนสองปุ่มกำลังสวย
อ่า
ผมไม่ได้อยู่ตำแหน่งเดิมตำแหน่งเดิมมันจะสูงขึ้นมานิดนึงอันนี้ก็ไหนๆเราตัดได้ไงก็เลยเจาะ
อ่า
อ๋อเลือกได้เอง
อืม
เลือกตามใจอยากเลย
ครับ สวัสดีชาวดอยและข้างบนนะครับผม กีตาร์ไปแล้วเหลือเอฟเฟกต์นะครับผมเอฟเฟกต์ก็นี่ฮะ Helix นะครับ จริงๆเรามีสองชุดนะ เราทำแบบจำลองกันไว้เลยอะแทนกันได้กันละกันเผื่อว่าชุดแรกดับไปเลยเลยอย่างเงี้ยคอมพิวเตอร์ก็เหมือนกันนี่ก็เป็นสองชุดนี่คืออ่าเขาเรียกว่าหน่วย playback นะฮะหน่วยหน่วย Data อะไรตาม Data ทั้งหมดจะอยู่ที่เขานะครับเวลาเราปล่อยเพลง มีคอมสองเครื่องเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดว่าอยู่ที่คอมมันหยุดไปอย่างนั้นอ่ะดับไปอย่างนี้หรือแบบ เฉยเลย hang ไปเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นจำเป็นมากต้องมีคอมอีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้กด play ตัวนี้ก็จะ play ด้วย
อ่า
แต่ถ้าตัวนี้หยุดตัวนี้ไม่หยุดด้วย
ไม่หยุดด้วยลองได้ไหมแบบว่า play play อยู่แล้วดับคอมเครื่องนี้ได้ไหม
อ่ะ play play
อ่าลองลอง play สมมติเผลอไปนะเผลอไป หยุดมัน
ยังไปต่อ
ตัวนี้ วิ่งต่อ อ่า เสียงก็ต่อเนื่องกันแสดงว่าโอกาสที่จะผิดพลาดน้อยลงมากๆแล้วต้องมาจบ
ตัวนี้มันจะตั้งว่าเป็นตัวหลักคือถ้าเกิดตัวนี้เริ่มเล่นเมื่อไหร่กลับมาปกติเล่นเมื่อไหร่ตัวนี้ก็จะ
ตามทันที
ก็คือจะไปอยู่ข้างหลังทันทีก็คือจะไปเล่นตัวนี้เป็นหลัก
แล้วก็เดี๋ยวมาดูพอจากคอมนั้นนะฮะก็เราใช้คอมพิวเตอร์ในการควบคุมเอฟเฟกต์ด้วย อ่ะสมมติว่าเผลอไปอย่างนี้ใช่ไหมครับเราจะ slow ก่อน
เผลอไปหนึ่งสองสามสี่
เปลี่ยนเป็นเสียง clean อ่า ก็คือเมื่อกี้จากเสียงแตกจากเสียงนี้จากเสียง คอมพิวเตอร์ก็จะสั่งให้ให้เป็นเปลี่ยนเป็นเสียงนี้แทน โอ้แบบนี้แทนนะครับโดยการเอาเอาวางวางเหมือนงานฆากรรมอ่ะวางว่าไอ้เหยียบนะเหยียบเปลี่ยนเสียงนะเหยียบเปลี่ยนเสียงนะไปเรื่อยในคอมซึ่งทั้งสองตัวนี้ก็ต้องวางเหมือนกันเพราะมีผลต่อการ run เอฟเฟกต์เราให้มันเสียงเปลี่ยนไปด้วยแล้วก็เราจะใช้ cab ตัวเดียวนะครับคือมันจะมี Helix ตัวหนึ่งยังไม่ได้ขึ้นมาเซตเพราะว่าเอาไปอัพเฟิร์มแวร์อยู่นะครับ จะ run ไปคู่กันแต่ว่าทั้งคู่ไปที่บอร์ดปุ๊บแล้วก็จะมีการ ออกเข้าตู้นี่ทั้งสองตัวเลย เอา in เข้าไปคู่กันคู่กันไม่จับตัวเดียวหมายความว่าตัวหนึ่งดับตัวหนึ่งเล่นแทนก็ยังออกลำโพงนี่อยู่ดีนะครับ เบสที่จั๊มใช้ในคอนเสิร์ตมีสองตัว ไปจั๊มโชว์หน่อยสักนิดนึง
อ่าตัวที่หนึ่งก็ Fender American Professional แล้วกัน เป็นรุ่นแบบประมาณเดียว
อ่า
American Standard น่าจะรุ่น Rose Pine หรืออะไรสักอย่างรุ่นเนี้ยเออเห็นน้ำหนักแล้วแบบไอ้เหี้ยต้องเอา
เคลือบใช่ไหม เบาจริงๆเบาแบบเกือบเท่ากีตาร์
อืม ใช่เป็น
ใกล้ๆกันเลย
เป็นเบสที่แบบน่าจะเบาที่สุดที่ผมมีแล้วมันแบบเล่นแล้วมันโอเคอะไร
อีกตัวนึงของจั๊มก็ต้องบอกว่าเขาซื้อโดยที่เขาไม่ลองก่อนนะอาจจะเป๊กแล้วก็แล้วก็จ่ายเงินแล้วก็ให้เขาเอามาส่งเลย
อ่ะ
โอสียังสวย
Music Man Stingray
อ่าอันนี้ก็คือถ้าสังเกต Stingray ปกติมันจะใหญ่กว่านี้หน่อยนะแต่พอปีหลังๆเขาก็จะลดขนาดลง
อืม ทำให้มันลดขนาดลงสักหน่อย
นี่ก็เบานะ
นี่ก็ถือว่าเบา ความจริงเบสตัวเนี้ยนับว่าเบามากๆแล้ว สมัยก่อนยุคแรกๆอะไรเงี้ย เราก็ใช้ Music Man มาก่อนตั้งแต่อัลบั้มตอนอัลบั้มแรกเงี้ย
ใช่ สีนี่พิเศษไหม
มันมีความแบบเหมือนจะ sparkle น่ะ
อ่ามุ้งฟิ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งหน่อย
นึกออกไหมมันจะ ฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งหน่อยอะไรอย่างนี้ แล้วก็คอก็จะเป็นแบบว่าน่าจะเป็น rose เหมือนกันก็ย่างย่างย่างไม้ให้มันดูแบบทึบขึ้นมา
รถก็คือคอเผาเผา
ถ้าไม่ย่างเนี่ยสีมันจะสว่าง แล้วตัวนี้มันมันมันมีริ้วๆบางอย่างด้วย มันไม่ได้เป็นแบบเออมันไม่ได้เป็นไม้ปกติ
อ่า เขาเรียกว่า flame maple มันจะมีแบบมีลวดลายของมันอะไรเงี้ย
อืม มีลวดลาย
ไอ้ตัวนี้ประมาณเท่าไหร่นะ
แสนหนึ่งพอดี
ประมาณแสนนึงพอดี
โดนไปแสนหนึ่งเออ ตัวนี้เป็น active ตัวนี้เป็น passive อะไรเงี้ย character ก็ต่างกัน ตัวนี้ก็จะแบบ active พุ่งๆ มันมันกับย่านกลางก็จะแบบชัดกว่าเยอะมากๆ ส่วน Jazz Bass มันก็จะเน้นด้าน low กับย่าน high ให้มันเด่นมากกว่าที่ตรงกลางอยู่แล้ว
นี่คือนายเอ็ดดี้ของเรานะฮะ
สวัสดีครับผม
ซึ่งเล่นกับ Tattoo Colour มาตั้งแต่กาลครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
สำหรับคอนเสิร์ตนี้นายเอสใช้ยังไงบ้างฮะ
เอ่อคอนเสิร์ตนี้ผมใช้ Line ซิก Pot เอช ดี ห้าร้อย เอ็กซ์
เอช ดี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ
แต่ก่อนผมเนี่ยผมใช้ก้อน พอช็อตทีนี่แบบเอ้ยชิบหายแล้วสายไหนวะ
มันหา หาต้นสายปลายเหตุยาก
ใช่ครับพี่รัฐ
ครับคิดเหมือนกันเลยก็เลยเอาเป็น multi ดีกว่าเวลาเสียมัน่ได้เสียไปทั้งทีเดียวเลยไม่ต้องหา
ใช อ่าไม่ใช่ เฮ้ยได้ข่าวว่าซื้อตัวใหม่เหรอตัวเก่าให้ผมไหม
ได้สิครับ
อ้าวโอ้ยชิบหายลาบ
ก็คือผมมีผมมีสองตัวใช่ไหมแล้วเดี๋ยวจบงานนี้ก็คืออีกตัวหนึ่งก็นะจัดได้เลยครับผม
ฮะ เนี่ยเจ้านัว
นี่นะนี่คือพูดแบบ
ไอ้เหี้ย
ดักไว้ออกกล้องเลย
ว่า
คืนคำไม่ได้เลย
โอเคก็คือผมจะใช้ multi เนี่ยเพราะเพราะว่าคอนเสิร์ตใหญ่เนี่ยไม่อยากให้มันผิดพลาดนะ
อ่ะมันต้องเป๊ะมันต้องเป๊ะ
ใช่มันต้องเป๊ะ
กีตาร์ฮะ
กีตาร์ใช่ไหมครับ ครับผมพิรัต
ทำไมถึงเลือกคอดำนะครับคราวนี้
ครับผม อ่าผมรู้สึกว่าของพิรัตอ่ะเป็นลักษณะโทน bright
คอขาวแล้ว
ใช่คอขาวเป็น bright ผมน่าจะคุมพวกแบบคอร์ด
อ่า
ภาค part rhythm ก็คือไม่อยากให้มันแบบมีความกุ้งกิ้งมาก ให้มันเป็นคอร์ดไปให้มันดูแน่นๆ อันนี้ก็เป็น Fender Mexico
นี่ นี่น้าโมเองวะ
ใช่ครับ ผมจัดเองเลย
ใส่ปิกอัพไอเองหมดเลย
ใช่พี่นักมูซีโมดันแคนอ่า Hot for Stat อ่า
Hot for Star
Hot for Stat
มีอีกตัวมีอีกตัวให้ดูไหมฮะ
อ่า นี่ตัวนี้
ตัวนี้พอมากกว่านี้ Taylor ของจำ
อืม
ใส่กิ้งตัวนี้
เราจะมี part acoustic ด้วยในโชว์
ครับผม
อืมก็จะเป็น อ่านี่เป็นของพี่จั๊ม
ครับ
ตัวก็เป็นเป็นแสนเลย
น่าจะแสนสอง ใช่ครับผมของจั๊มมันไม่เล่นอะไรที่ต่ำกว่าแสนอยู่แล้ว
แสนแสน
นี่คือบอร์ดที่เราใช้ในคอนเสิร์ตกาลครั้งห้านะครับ
ครับ
มันเป็นยังไงเวนี่มันคือบอร์ดอะไรแบบไหน
มันก็เป็น Yamaha พี เอ็ม ไฟว์ ตัวใหม่ครับผม ก็การทำงานค่อนข้างจะ ดีเยี่ยมเลยครับอรองรับ Channel ได้เยอะมากแล้วก็
คอนเสิร์ตนี้เราใช้ประมาณกี่ channel
หกสิบใช่ไม่รวม part TPO ถ้ารวมน่าจะสักเกือบเกือบแปดสิบครับ
แปดสิบ channel นะครับ ตัวนี้รองรับได้
วันจริงเราใช้ mix รุ่นนี้ สอง ตัว ซึ่งเป็นวางที่ house กับวางที่มอนิเตอร์
อันนี้ราคาเท่าไหร่นะ
สามครับสองกว่า
สามล้านพี่ตรงเขาบอกว่าเขาถูกหวยเขาจะซื้อ
สองตัวด้วยใช่ไหม
สองตัวเขาว่าจะเอาตัวนี้มาเป็นตัวหลัก
ขอบคุณพี่ตรงครับ
แล้วก็เอาอีกตัวหนึ่งไว้ร้องคาราโอเกะกับลูกที่บ้าน
เยี่ยมเลย
เมื่อไหร่ที่เขาถูกผมจะศรัทธาเขาเสมอเขาคือเจกตงในหัวใจผม
พอรางวัลออก
เพราะว่าพวกคือเป็นสัตว์ตรงมันใครนะฮะประมาณนี้ของพี่ตรงไม่มีอะไรกองเฉย
เออมันก็นั่นแหละ
เป็นแต่ว่ากองนี้มันจะมีข้อเสียนิดนึงคือเวลาตีมันจะชอบลืมท่อน มันตีตีอยู่มันจะลืมไปเลย
อันนี้อันนี้เพราะกองหรืออะไร
เพราะกองสิ
จริง เออเพราะกองเพราะกอง
คือพี่ตรงเขาตีถูกแหละแต่ด้วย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 แบบเนื้อไม้ เนื้อไม้อะไรเงี้ยไม่ทำให้แบบ ซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายมันจะงง บางทีข้ามเพลงได้เลยนะ คือเพลงเนี่ยตีตีอยู่ไปอีกเพลงได้เลยอันนี้คือกองชุดนี้เสน่ห์ของกองชุดนี้นะฮะ